สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเลาะแถวตำบลโพนงามนะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทตรงที่ บ้านดงยางนะครับ บ้านดงยางนี่อยู่ ตำบลบ้านค้อนะครับ แต่ว่ามันจะต้องผ่านเพื่อที่จะไปตำบล โพนงามนะครับ สตาร์ทเลยนะครับตรง ที่
เดี๋ยวนี้เราก็สิเลี้ยวอีก
บ้านดงยางนี่แหละนะครับ มาดูกันครับว่า ชนบทแถวบ้าน
คน
ตำบลนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เขาก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงกันนะครับ เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะครับ แถวนี้แต่ก่อนหินลูกรังสมัยก่อนตั้งแต่ 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยเคยมาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้มานานเส้นนี้ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้บ้านแรกนะครับที่ผ่านเนี่ยครับรถผ่านอยู่ตรงนี้ก็คือบ้าน ดงยาง นะครับ นี่ก็ วัดขวามือคือวัดนะครับ อันนี้ก็มาบ่อยๆ ก็มีบุญมีอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะ ก็ มีอยู่เรื่อยนะ แต่สมัยก่อนเขาไม่มีการชกต่อยตีกันอยู่เรื่อยนะ ถ้ามีงานบุญนะ โดยเฉพาะมีพวกลำวงมีอะไรนี่ก็จะ วัยรุ่นก็จะ ออกกำลังกายกันนะครับ อันนี้ก็ออกมาจากบ้านดงยางก็เป็นบ้านโคกนะครับ ดงยางบ้านโคกบ้านไกล บ้านโคกเขาก็มีชื่อเสียงนะครับในเรื่อง ตีมีดตี จอบทำจอบทำเสียมเพราะอะไรเนี่ยเขา เป็นแบบ เขาเรียกว่าอาชีพดั้งเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าสมัยทุกวันนี้นะเขายังทำกันหรือเปล่า ที่ว่าจะเอาพระเอาอะไรก็มาทำนะครับ อันนี้ออกจากบ้านโคกมาเป็น อันนี้ตุ่มหวานแล้วนะครับ เนี่ย โรงเรียนบ้านตุ่มหวาน นึกถึงบ้านโคกนะครับ ช่วงสมัยแต่ก่อนนะเขาก็จะมา ทำมีดทำดาบทำพระทำอะไรที่นี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าช่างตีมีดเนี่ย ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง แต่ว่าในปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการส่งเสริมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ที่จริงนะ น่าส่งเสริมนะครับ เป็นอาชีพดั้งเดิมนะครับ เสียดายถ้าวันไหนว่างๆจะแวะมา อันนี้อยู่ ตำบล ยังอยู่บ้านตุ่มหวานอยู่นะครับ ยังไม่ถึง
ไปทางไหนอันนี้นะ
ตำบล กำลังเลว่าจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเพราะว่าเลี้ยวขวาก็ไม่ มันไม่เคยมาถึงนี่ไง เลี้ยวขวาไปทาง แต่ที่แน่เลี้ยวขวาเนี่ยน่าจะไปบ้านตุ่มหวานนะครับ ไอ้ตุ่มหวานเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเป็นตำบลโพนงาม เนี่ยก็ไปกลับรถนะครับ มาผิดทาง เนี่ยกลับรถมา ก็ออกจากบ้านตูมหวานนะครับตรงนี้ แถวนี้ก็ไม่ได้มานานมากแล้วนะ คือ
ห้ามดึงแถบ
จะบอกว่ามาเนี่ยมันก็มาเต็มปากนะ เพราะว่า คือ <coughs> รถโดยสารแต่ก่อนมันจะมีประจำหมู่บ้าน แล้วก็บ้านใกล้เคียงนี่ก็อาศัยกันมาได้นะครับ แต่ทีนี้เขามาส่งคนก็เลยติดรถมา ก็ถือว่าเคยผ่านมาแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย สมัยแต่ก่อนมันยังเป็น ไม่ได้ลาดยางนะครับ เป็นลูกรังอยู่ ก็เลยติดรถเข้ามาก็เลยมาแถบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง แต่ทุกวันนี้เท่ากันหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ย <coughs> แถบนี้นะ เขาก็มีชื่อนะครับในเรื่อง คอมมิวนิสต์นะครับ หรือว่าอะไรเพราะมันติดภูเขานะครับ แต่ก็หลังจากนั้นเขาก็ หายไป ตอนนี้เป็นตำบลโพนงามนะครับ ตรงนี้
เจอบ้านสีชมพูหรือมันดิ้ง
ตำบลโพนงามเขามีหมู่บ้านใหญ่2หมู่บ้านนะครับ ก็คือเนี่ยตุ่มหวานกับโพนงามนี่แหละ ไอ้ที่มาก็บางทีมาแถบนี้ก็มาแข่งกีฬาสมัยแต่ก่อนนะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีกีฬานะ
โรงเรียนหยัง
โรงเรียนบ้านโพนงาม
โรงเรียน
กีฬาก็ตั้งแต่ ก็จะเป็นฟุตบอลนะ ก็มีจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แต่ประถมนะ ออกจากตำบลโพนงามก็ มาเรื่อยๆนะครับ ในนี้เคยมาแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่นี้ก็เลยไม่ค่อยชำนาญทางเท่าไหร่
หลายแท้
แต่รู้ว่าเส้นทางนี้เนี่ยมันก็จะ
รถไฟฟ้าสำรอง
ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะก็จะถึงโน่นเลยนะครับ บ้านหัวขัว บ้านแค่ บ้านหัวขัว บ้านหนองเอียดไปเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นหนองสะพังทองนะครับ ตรงนี้ หรือว่าบ้านแฝก เดี๋ยวดูกันไปก่อน เพราะบ้านแต่นี้มันก็ใกล้ๆกัน
บ้านแฝกก็เจริญ
น่ะนี่แหละ
หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่นะ
ที่พ่อมาเอาอันเสากับ
ดู
ท่อ แล้วมันก็สิสอดกับทางอัน บ้านหนองเอียน
เออไปหมดเลยนะ
แม่น เท่านี้มีแต่รถเกี่ยวข้าวได้ น่ะตรงนี้ก็มี ไปดู
ทะลุมาเรียบร้อย
โอ้โห สอดกับบ้านแฝก
ครับ สำหรับคลิปการเดินทางชมบรรยากาศหมู่บ้านชนบทในตำบลโพนงามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันนะครับ เพราะว่านานๆทีได้มาแถบๆนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะมุ่งหน้าไป
โอ้
เข้าสู่นะครับ
ต้องคอยไป
ซึ่งช่วงนี้นี่กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ถนนตัดที่จะไปตำบลบ้านค้อบ้านเหล่านะครับ แล้วก็ถ้าไปทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น
มองวัดได้นี่
ตำบลหนองเอี่ยนนะครับ ก็จะไปมุกดาหารนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปตรงวัดหัวตะพานบ้านหัวขัวนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ